สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง 7 HD ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 19:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่เรื่องสวอนเลกโดยคณะบอนชอยบัลเล่จากสหพันธรัฐรัสเซียเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อันเป็นการแสดงเปิดงานมหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพครั้งที่ 26 โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ชุดพิเศษประกอบเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนและทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่เรื่องสวอนเลกโดยคณะบอนชอยบัลเล่จากสหพันธรัฐรัสเซียและเป็นการแสดงครั้งแรกในประเทศไทยโดยคณะบัลเล่ที่เก่าแก่และมีชื่อเสียงที่สุดในโลกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2319 ณ กรุงมอสโกและจัดการแสดงบัลเล่เรื่องสวอนเลกเมื่อปี 2420 เป็นการประพันธ์ดนตรีของคีตกวีระดับตำนานปีออต อิลิช ไชคอฟสกี้และเป็นบัลเล่เรื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุด การแสดงในประเทศไทยครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากประธานาธิบดีแห่งสหพันธรัฐรัสเซียที่เห็นความสำคัญของการเพิ่มพูนความสัมพันธ์และความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและสหพันธรัฐรัสเซียทางด้านศิลปวัฒนธรรมที่มีมาอย่างยาวนาน มหกรรมศิลปะการแสดงและดนตรีนานาชาติกรุงเทพเริ่มเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2542 เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบและสร้างชื่อเสียงให้กรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลางการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเอเชียรวมทั้งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการท่องเที่ยวความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเศรษฐกิจและการให้บริการทางสังคมโดยปีนี้กำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 กันยายน ถึง 20 ตุลาคม 2567 ประกอบด้วยการแสดงบัลเล่ต์การเต้นร่วมสมัยและการแสดงโอเปร่าจากฝรั่งเศส รัสเซีย ญี่ปุ่น สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร อิสราเอล อุซเบกิสถาน อิตาลี และจีน หลังจบการแสดงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโตผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเชิญช่อดอกไม้มอบให้แก่วาทยากรและผู้แทนนักแสดง เวลา 17:20 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมรุหลวงหน้าพระพลาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสในการพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จในการนี้ด้วยพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ประสูติเมื่อวันที่27 ธันวาคม 2472 ทรงเป็นพระโอรสในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ประสูติแต่หม่อมเร่และทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช หลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเซนคาเบรียนได้ทรงเข้าศึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลและทรงได้รับประกาศนียบัตรชั้นสูงวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขารังสีวิทยาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ทรงเข้ารับราชการเป็นนายแพทย์ประจำกองรังสีโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ารองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้านายแพทย์ประจำสำนักกองบัญชาการทหารสูงสุดและนายแพทย์ศัลยกรรมโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ โดยปี 2534 ทรงเป็นราชองครักษ์พิเศษต่อมาทรงได้รับพระราชทานพระยศพลเรือเอกเป็นกรณีพิเศษและแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกองบังคับการกรมทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์กองนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารเสด็จไปทรงงานพิธีเนื่องในโอกาสต่างๆอาทิในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ทรงเป็นพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์แรกที่ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกที่พระหัตถ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและทรงกราบบังคมทูลถวายพระพรชัยมงคล กับทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกด้วยถ้วยศิลาจารึกพุทธคาถาเป็นทิศแรกคือทิศบูรพาขณะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับเหนือพระที่นั่งอาทิตย์อุทุมพรราชอาสน์ นอกจากนี้ยังทรงปฏิบัติกรณียกิจแทนพระองค์ในหลายโอกาสโดยทรงสมรสกับหม่อมนวลศรีสวัสดิวัฒน์ณอยุธยามีบุตรธิดา2 คน พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์สิ้นชีพตักใสด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2567 สิริชันษา 94 ปี อันหนึ่งเมื่อเวลา 9:46 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลออกเมรุพระราชทานเพลิงศพพลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ณศาลาบรรณรสภาควัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม พลเรือเอกหม่อมเจ้าปูสารสวัสดิวัฒน์ทรงนำวิทยาการด้านรังสีวิทยามาใช้ตรวจวิเคราะห์และวินิจฉัยอาการป่วยและทรงนำเครื่องมืออัลตราซาวด์มาใช้เป็นครั้งแรกในประเทศไทยทำให้วิทยาการด้านนี้เป็นที่รู้จักแพร่หลายและทรงเป็นประธานกรรมการมูลนิธิหลายองค์กรได้แก่มูลนิธิเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมูลนิธิบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีมูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์และชมรมอัลตราซาวด์ทางการแพทย์แห่งประเทศไทย
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารแสดงความเสียพระราชฤทัยไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรณีเกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มจากพายุไต้ฝุ่นยางิในหลายจังหวัดทางภาคเหนือของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเมื่อวันที่ 7 กันยายน 2567 พระท่านประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามกรุงฮานอยในยามที่ประเทศไทยเองตกอยู่ในภาวะตั้งรับเผชิญกับมหันตภัยพายุไต้ฝุ่นยางิและต้องระดมสรรพกำลังเพื่อกู้ภัยและบรรเทาทุกข์ราษฎรที่ประสบเคราะห์กรรมในพื้นที่ภาคเหนือของประเทศไทยอยู่นั้นข้าพเจ้าและพระราชินีก็ขอร่วมแสดงน้ำใจและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกับบรรดาเพื่อนร่วมทุกข์ยากของเราในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงสาหัสจากพายุไต้ฝุ่นนี้อุทกภัยและเหตุดินถล่มครั้งใหญ่ในจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือของเวียดนามรวมถึงกรุงฮานอยนั้นความแปรปรวนในสภาพภูมิอากาศโลกมีส่วนทำให้พายุมีความรุนแรงเกินคาดโดยไม่เพียงแต่นำมาซึ่งการสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากรวมทั้งมีผู้บาดเจ็บหรือสูญหายยังก่อให้เกิดความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแก่บ้านเรือนทรัพย์สินและโครงสร้างพื้นฐานในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าและพระราชินีขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาอย่างท่านประธานาธิบดีประชาชนชาวเวียดนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ประสบความทุกข์ยากและความสูญเสียจากภัยพิบัติครั้งนี้นอกจากความเอื้ออาทรห่วงใยที่เรามีต่อประชาชนคนไทยของเราเองแล้วเราขอส่งความอาทรห่วงใยมายังประชาชนชาวเวียดนามด้วยทั้งขอให้กำลังใจผู้ประสบภัยและครอบครัวของผู้เสียชีวิตได้มีพลังและความหวังว่าจะผ่านพ้นพิบัติภัยครั้งนี้รวมทั้งให้มีการฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ในเร็ววันพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษาและทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดนครปฐม วันนี้เวลา 20:21 น.ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาในพระสังฆราชูปถัมภ์อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยจัดตั้งชมรม To be Number One มา 15 ปีดำเนินกิจกรรมที่เน้นความต้องการและการมีส่วนร่วมของสมาชิกได้เข้าร่วมประกวดเยาวชน ต้นแบบเก่งและดี To be number one ทุกปี และเข้ารอบระดับประเทศรุ่นที่ 12 ส่วนศูนย์เพื่อนใจจัดกิจกรรมเช่นสอนเต้น cover dance แก้ปัญหาพัฒนา EQ ด้วยกิจกรรมกลุ่ม โดยนำเสนอกิจกรรมเด่นได้แก่ ผลิตภัณฑ์จากบัว เนื่องจากพื้นที่ทำนาบัว จึงได้นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ ส่วนน้อยในขวดแก้ว พวงกุญแจจากฝาขวดพลาสติก โปสการ์ดสีน้ำนครปฐมบ้านเราใช้สีธรรมชาติเช่น สีเหลืองของดอกจากต้นทรงบาดาล ต้นไม้ประจำโรงเรียน ระบายสีเป็นรูปสถานที่สำคัญของจังหวัด และวิถีชีวิตรอบตัว ประดิษฐ์เครื่องประดับนาฏศิลป์จากวัสดุเหลือใช้เช่นกระป๋องน้ำอัดลมและกระดาษช่วยลดค่าใช้จ่าย จากนั้นทรงติดตามการดำเนินโครงการ To be Number One ซึ่งปัจจุบันเป็นจังหวัด To be Number One ระดับเงินปีที่ 1 มีสมาชิก 149,604 คน มีชมรม To be Number One 391 ชมรม ศูนย์เพื่อนใจ 177 แห่ง มีผลงานชมรม To be Number One ประกอบด้วยระดับเพชรปีที่ 4 ได้แก่ บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัดระดับต้นแบบเงินได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณี ระดับเงินปีที่ 1 ได้แก่ ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธรระดับดีเด่นได้แก่บริษัทอินโดรามาโพลีเอสเตอร์อินดัสทรีจำกัดมหาชน เรือนจำกลางนครปฐมรวมทั้งศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To be Number One และพระราชทานเงินแก่เลขาธิการมูลนิธิ To be Number One จากนั้นพระราชทานคำแนะนำในการปฏิบัติตนแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครปฐมศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านมุทิตา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านอุเบกขา ศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนสิรินธร และศูนย์ฝึกและอบรมเด็กและเยาวชนหญิงบ้านปราณีทรงขอให้สมาชิกมีจิตใจเข้มแข็งและมีเป้าหมายในชีวิตปฏิเสธยาเสพติดเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีพร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To be Number One จากโรงเรียนในจังหวัดนครปฐมทรงขอให้สมาชิกทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตั้งใจเรียนเพื่อดูแลพ่อแม่ได้ในอนาคต โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชบวรนิเวศศาลายาเปิดสอนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 มีนักเรียน 1,947 คน พร้อมกันนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To be Number One โดยทรงร้องเพลงเก่งและดี To be Number One ร่วมกับเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ 14
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาส่งร่วมกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทยณกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส วันที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2567 เวลา 15:32 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปารีส สาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส ส่งร่วมกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับชุดไทยและผ้าไทย Majestic ชุดไทย Pass to UNESCO Intangible Cultural Heritage เป็นวันที่ 2 ซึ่งมีพระดำริให้สถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีสในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นคณะผู้แทนถาวรไทยประจำยูเนสโกจัดขึ้นเป็นแห่งแรกเพื่อเผยแพร่ชุดไทยและผ้าไทยอันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยให้เป็นที่รู้จักต่อนานาชาติโดยประเทศไทยได้ประกาศขึ้นบัญชีชุดไทยพระราชนิยมเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมระดับชาติในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 มกราคม 2567 และคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เสนอรายการชุดไทยความรู้งานช่างฝีมือและแนวปฏิบัติการแต่งกายชุดไทยประจำชาติเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม 2567 โดยมีนายโดฟลินหัวหน้าฝ่ายความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสมาชิกยูเนสโก นางซูซาน สเนนเจอร์ หัวหน้าหน่วยมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ยูเนสโก ผู้แทนพิพิธภัณฑ์กิมเม่ ผู้แทนพิพิธภัณฑ์เกบองรี กลุ่มบริษัทเครือข่าย LVMH รวมทั้งเอกอัครราชทูตไทยณกรุงลอนดอน เอกอัครราชทูตไทยณกรุงเฮก เอกอัครราชทูตไทยณกรุงโรมและภริยา ตลอดจนเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศส และสื่อของฝรั่งเศสร่วมงาน จากนั้นทรงบรรยายร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุชาธีรคานนท์คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรื่องประวัติและพัฒนาการของผ้าไทยและการแต่งกายชุดไทยซึ่งมีวิวัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นการแสดงออกทางวัฒนธรรมและการปฏิบัติทางสังคมที่สำคัญของประเทศไทยที่ปรากฏเป็นหลักฐานทั้งทางโบราณคดีภาพจิตรกรรมและภาพถ่าย ต่อมาปี 2503 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆทรงตระหนักถึงความสำคัญของชุดไทยในฐานะที่เป็นเครื่องแสดงอัตลักษณ์ความหลากหลายและการหลอมรวมทางวัฒนธรรมไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์วัฒนธรรมและประเพณีไทยร่วมศึกษาค้นคว้าเรื่องการแต่งกายไทยสมัยต่างๆและออกแบบชุดไทยให้สวยงามสอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบันทรงฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆที่ตัดเย็บจากผ้าไหมไทยและตกแต่งด้วยงานปักประดับอย่างงดงามรู้จักกันในนามชุดไทยพระราชนิยม ต่อมาได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติมีทั้งหมด 8 ชุด ตั้งชื่อตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆประกอบด้วยชุดไทยเรือนต้นชุดไทยจิตรลดาชุดไทยอมรินทร์ชุดไทยบรมพิมานชุดไทยจักรีชุดไทยดุสิตชุดไทยศิวาลัยและชุดไทยจักรพรรดิ สำหรับฝ่ายบุรุษพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงปรับปรุงเสื้อราชประแตนที่มีมาแต่เดิมให้มีรูปแบบที่คล่องตัวสวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้นเรียกว่าเสื้อพระราชทาน ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญามีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ผ้าไทยทรงนำพระประสบการณ์ทำงานทรงศึกษาผ้าทอพื้นเมืองและงานหัตถกรรมพื้นบ้านตามภูมิภาคต่างๆและพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบรวมทั้งพระราชทานลายผ้าเช่นผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญาผ้าลายดอกรักราชกัญญาผ้าลายสิริวชิราภรณ์แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการให้สร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยให้มีความทันสมัยและน่าสนใจเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ภายในงานมีการแสดงแบบชุดไทยและผ้าไทยที่แสดงให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยในช่วงเวลาต่างๆซึ่งเป็นที่มาของชุดไทยพระราชนิยมในปัจจุบัน ในการนี้ทรงนำผู้บริหารยูเนสโกกลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่นกลุ่มพิพิธภัณฑ์และเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำสาธารณรัฐฝรั่งเศสชมนิทรรศการชุดไทยพระราชนิยมและผ้าไทยโดยพระราชทานพระอนุญาตให้เชิญฉลองพระองค์ที่ทรงในโอกาสต่างๆ4องค์มาจัดแสดงซึ่งตัดเย็บโดยนายธีรพันธ์วรรณรัตน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์การออกแบบแฟชั่นพุทธศักราช 2562ได้แก่ฉลองพระองค์ชุดไทยเรือนต้นตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นสีฟ้าปักไหมน้อยในโอกาสทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นและผ้าไหมยกทองปักประดับลูกปัดในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับพระประมุขประธานาธิบดีนายกรัฐมนตรีและผู้แทนประเทศซึ่งเป็นผู้นำเขตเศรษฐกิจและแขกพิเศษที่เสด็จพระราชดำเนินและเดินทางมาประเทศไทยเพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกครั้งที่ 29 ฉลองพระองค์ชุดไทยจักรีตัดเย็บจากผ้าไหมพื้นและผ้าไหมยกทองปักประดับด้วยลูกปัดและเลื่อมเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ3รอบ 8 มกราคม 2566 และฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยตัดเย็บจากผ้าตาดกรองทองปักประดับด้วยลูกปัดและเลื่อมเนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 รวมทั้งจัดแสดงชุดไทยพระราชนิยมอาทิชุดไทยจักรพรรดิใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืนชุดไทยบรมพิมานใช้ในงานพระราชพิธีและงานพิธีกลางคืนชุดไทยศิวาลัยใช้ในงานพระราชพิธีทั้งเวลากลางวันและกลางคืนชุดไทยดุสิตใช้ในงานพิธีเต็มยศกลางคืน นิทรรศการการนุ่งห่มสีตามวันแบบชาววังเพื่อให้เกิดสวัสดิมงคล เป็นที่นิยมตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งการแต่งกายและสีเครื่องแต่งกายหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุลทรงบรรยายไว้ในหนังสือบันทึกความทรงจำของหม่อมเจ้าจงจิตถนอมดิศกุล อาทิ วันอาทิตย์ นุ่งผ้าลายสีลิ้นจี่ห่มแพรสีโศก หรือนุ่งผ้าสีเขียวใบไม้ห่มสีทับทิม วันพฤหัสบดี นุ่งผ้าสีแสดห่มแพรสีเขียวอ่อน หรือนุ่งผ้าสีเขียวใบไม้ห่มสีแดงเลือดนก นอกจากนี้ยังจัดแสดงและจำหน่ายผ้าไทย ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานแนวพระดำริให้ ช่างทอผ้าพัฒนาทักษะ และต่อยอดผู้ประกอบการ จนมีลวดลายที่สวยงามทันสมัย คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม ด้วยมีพระประสงค์ในการใช้สีธรรมชาติให้เกิดความสมดุล และรื้อฟื้นภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สืบไป ตลอดจนนำเสนอต้มยำกุ้งโดยเชฟชาวไทย ซึ่งจะได้รับการพิจารณาให้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นตัวแทนมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโก ในการประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาล ว่าด้วยการสงวนรักษามรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ สมัยที่ 19 ในช่วงเดือนธันวาคม 2567 โดยต้มยำกุ้งเป็นหนึ่งในอาหารประจำชาติไทย ที่วัตถุดิบและส่วนผสมเป็นพืชสมุนไพรไทย และเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั่วโลก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
ช่วงนี้